สวัสดีเด้อจ้า เอื้อย Tutaphafan ค่ะ มาค่ะ พามาเบิ่งซุปไก่ที่เอื้อยต้มไว้เนี่ยค่ะ ไก่ตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็ใส่หม้อใหญ่ๆ ก็เอาน้ำลง ก็เกลือพริกไทย เครื่องหัวหอมเอานี่บ่ค่ะ นี่ อันนี้เอื้อยต้มได้ประมาณนั้นนะ 3 ชั่วโมงแล้ว เอ็ดไฟมันพันเดือดแล้วเอื้อยก็ผ่อนลง ก็เอ็ดไฟอันอยู่เลข 5 ค่ะ ตอนนี้ก็อย่าเฮอพันเดือดเยอะ เฮอพันอันค่อยๆ ไปเนี่ยค่ะ อันนี้อันไก่ซุปไก่เป็นโตเนาะค่ะเนาะ พันก็อัน แต่ว่าเอื้อยน่ะต้มอีกสักประมาณอัน 2 ชั่วโมง คือพันอันนั้น คือพันอัน มันจังเอาบุยองอันนั้นออกมาเนาะค่ะเนาะ เว้าซินี่บ่ ว่าน่ะกินแล้วมันอันแซ่บๆ เนี่ยค่ะ อันนี้เอาเฮอพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เอื้อยก็เสิร์ฟแต่แด้ค่ะ อันกะไก่ตัวหนึ่งก็มาล้างให้มันสะอาดสะอาดค่ะ แล้วก็เอื้อยก็เอาน้ำส้มล้างเพิ่น ล้างสะอาดแล้วก็เอาลงหม้อ ก็มีหัวหอม กระเทียมที่เอื้อยเสิร์ฟหั่น อันเบอร์อันนั้นค่ะ เบอร์มะกรูดกับอันนี้ก็หมากอันมะกรูดบ้านเฮาเนี่ยค่ะ ที่ว่าเอื้อยหั่นแห้งมา ใส่ลงไปนี่ แล้วก็ใส่เกลือค่ะ เกลือก็ใส่หลายๆ แด่ เพราะว่าไก่ตัวหนึ่งเพื่อเฮาน่ะต้มมันเพิ่นเดือดเนาะค่ะเนาะ ก็บ่เยอะนะคะ ก็หลายก็พอประมาณว่าเฮาเอื้อยบ่ค่อยได้กินเค็มเสียนะ แต่ก็ต้องให้มันมีรสชาติแด่ แล้วก็น้ำส้มเอื้อยเสิร์ฟไปอีกอันสักอันแก้วน้อยหนึ่งค่ะ เอื้อยก็เอาน้ำส้มเสิร์ฟไป อันเท่าหั้นค่ะ เอื้อยบ่ได้เอาตัวละเยอะ เพราะว่าเครื่องเทศนี่ก็หอมๆ เลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันหอมๆ หั่น แต่ว่าถ้าว่าต้มแล้วมันเดือดแล้วเฮาก็หรี่ไฟลงนะคะเด้อ หรี่ไฟลงอ่อนๆ คือเพิ่นค่อยๆ อันเดือดเดือดแบบเนี้ยค่ะ นี่ค่ะ เอื้อยก็บ่ได้คนบ่ได้เตือเด้อค่ะ อันนี้น้ำซุปน้ำมันไก่เพิ่นก็ออกมาตามอันนี้ค่อยๆ อันนั้น แล้วก็มันเดือดก็ฝาปิดฝาเนาะค่ะเนาะ ปิดฝาไว้แล้วก็หรี่ไฟลงค่ะ แล้วก็อย่างอื่นก็ไฟมันก็เป็นอันทำงานเองแม่นบ่ เฮาบ่ได้ไปเอ็ดแต่พัน อันนี้ก็อีกเท่าเหลือสัน 3 ชั่วโมง แล้วอีกสัก 2 ชั่วโมงพุ้นเอื้อยจะน่ะปิดไฟพันลง ไก่พันก็เปื่อยแล้วค่ะ แต่ว่าเฮามันบ่ได้เดือดเยอะ เพราะว่าอันคำว่าเฮานี่กินแบบอันนั้นน้ำใสๆ เนาะค่ะเนาะ เอื้อยมันคิดอยาก ก็เลยมาต้ม มันพันมีแฮงเด้อค่ะ ถ้าเฮาฟื้นไข่นี่ ต้มไก่นำ เนื้อนำ ก็เอามาอันนั้นใส่ ไก่ก็เฮาออกแล้วเฮาก็ตักออกค่ะ ตักออกเฮาน่ะฉีกกันกินเฮาก็กิน เฮาบ่กินแล้วเฮาก็ฉีกลงอันซุปแม่นบ่ค่ะ แฟนเอื้อยก็กินนำค่ะ แต่กรณีเอื้อยนี่ เอื้อยพันอยากสูดน้ำให้มันอันมีแฮงซี้นะ ก็เสิร์ฟเครื่องเฮิร์บ เสิร์ฟอันหอมผักชีลาว ผักชีอันหอมป้อมเฮา ผักบั่ว ผักเติน ชื่อว่าอันหอมค่ะ อันพวกเป็นเฮิร์บก็เอื้อยกันหั่นลงให้มันเยอะๆ ความคิดของเอื้อยตุ๊กตาเด้อค่ะ อันนี้เฮอพันได้ที่ก่อน เอื้อยเฮอเบิ่งว่าอันหม้อซุปไก่เอื้อยเป็นสิเลอซี้นะค่ะ ลางคนก็ว่า อ่ะ ลาวต้มเป็นโตเป็นตาย้านบ่ค่ะ เฮาก็อันนี้ธรรมชาติเพิ่นเฮอเฮามากินเนาะค่ะเนาะ เฮาก็บ่ได้ว่าอันนั้น คำพูดเลยบ่กินอันเนื้อกินไก่ก็เอื้อยก็ขอโทษหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าอันนี้เอื้อยฟื้นไข้ค่ะ เอื้อยก็เลยอันต้องเฮออันกำลังตัวเอง อันเสื้อเจือตัวเองได้ อันนี้ก็เอามาต้ม อันนี้ก็เอาเฮอเบิ่งค่ะ ก็ว่าเอ็ดแบบเด้อเสีย ลางคนเพิ่นก็บ่เอาเป็นตัว เพิ่นก็เอาเป็นอันขาไก่พวกเป็นตัวเป็นตัวซี้เนี่ย อันเป็นอันชิ้นซี้นี่ค่ะ เท่านั้นแหละ แต่ว่าอันนี้เอื้อยเพิ่นซื้อมาเป็นอันโต เอื้อยเลยล้างเพิ่นสะอาดสะอาดแล้วเอื้อยก็เลยเอาลงอันเสิร์ฟหม้อ แล้วก็พู้นค่ะ อีก 2 ชั่วโมงกว่าก็ยกเพิ่นขึ้น แล้วก็อันก็จั่งมาฉีกไก่เสิร์ฟต่างหาก คำน่ะกินก็ได้ อันนี้ก็เอานี่ อันนี้ก็ต้มอันแบบอันบูยองไก่เอื้อย Tutaphafan จ้ะ มาเด้อจ้ะเด้อ มากินอันซุปอันน้ำซุปไก่ อันน้ำซุปไก่เอื้อยตุ๊กตาเนาะค่ะเนาะ เสิร์ฟเฮิร์บ อันนี้ก็บ่ได้เอาเนื้อเอาเตอเพิ่นเสิร์ฟนะคะ เอื้อยเอ็ดแต่น้ำซุปอัน เอาแต่น้ำบูยองเพิ่นใสๆ แล้วก็มาเสิร์ฟเฮิร์บกิน มาเด้อ มากินนำเอื้อยค่ะ